กับสวัสดีครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ 2 ครับ มกราคม 2566 ครับ ขอกราบสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับทางช่อง ปีใหม่นี้นะครับ ทางแอดวิไลขออวยพรให้ FC ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่นะครับ จงมีความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณสมบัตินะครับ คิดสิ่งใดให้ FC ทุกท่านนะครับ สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับ ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ตลอดปี 67 และตลอดไปนะครับ เอาครับ มื้อนี้ครับ ช่วงบ่ายๆกันนะครับ ทางแอดวิไลครับ เดินทางมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคือเก่าคือเดิมนะครับ ครับ มื้อนี้แอดวิไลนะครับ เข้าปีใหม่มื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เอาตัวเลขแนวทางครับ หวยคนธรรมดาหลักสิบแม่นๆนะครับ FC รอคอยกันหลายนะครับ งวดนี้ 17 มกราคมครับ 2566 ถือว่าเฮาได้มาด่วนมาเร็วกันเลยนะครับ เสี่ยวมาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กันหลักสิบแม่นๆครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 30 ครับ ธันวาคม 2566 หวยคนธรรมดาหลักสิบแม่นๆครับ เพิ่นให้มา 456 นะครับ เป็นบน 456 หลักสิบแม่นๆครับ ปรากฏว่ามาถึงหลักร้อย มาทางหลักหน่วยหลักสิบนะครับ เพราะว่าแนวทางออกก็คือ 544 นะครับ เอา FC คือสิรู้กันดี 544 มาถึงหลักร้อย มาทางหลักหน่วยหลักสิบนะครับ เพิ่นให้มา 456 หวยคนธรรมดา ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าทางแอดวิไลนะครับ โทรติดตามกับเจ้าของแนวทางเพิ่น เพราะว่าทางแอดวิไลก็แจ้งไปว่า FC อยากได้ตั้งแต่เนิ่นๆแน่นะครับ เพื่อสิไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หาแนวทางมาจับคู่นะครับ เพิ่นก็เลยคำนวณมาให้นะครับ FC มื้อนี้นะครับ แค่เป็นวันที่ 2 ครับ ธันวาคม 2566 เข้าย่างก้าวเข้ามาสู่ปีใหม่ แค่เป็นวันที่ 2 นะครับ เพิ่นก็เลยได้ส่งมาให้แบบด่วนๆกัน FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ มักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางแอดวิไลครับ สิได้หาคลิปแนวทางแต่ละสำนักมาฝากพี่ต้อนน้องกัน สำหรับหวยคนธรรมดาก็ถือว่าอีกสำนักหนึ่งที่ FC นะครับ ให้การจับตามองทางช่องเฮานะครับ ให้การจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลักสิบแม่นๆ บ่ค่อยพลาดนะครับ FC งวดนี้ 3 ที่ผ่านมาก็คือ มาทางหลักร้อยกันเลย 544 เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิให้ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ 17 ธันวาคมครับ อ๋อ ขออภัยครับ 17 มกราคมครับ ขออภัย งวดนี้วันที่ 17 เด้อครับ มกราคม เพราะว่าวันที่ 16 เป็นวันครูนะครับ ทางแอดวิไลได้เช็คเบิ่งแล้ว เป็นวันที่ 17 มกราคม 2567 เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน เดี๋ยวแอดวิไลเขียนให้เบิ่งกันสดๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่อ่างเก็บน้ำนะครับ เพื่อแอดวิไลสิมายามตุ่มครับ มื้อนี้ 2 วัน 3 วันแล้วบ่ได้มายามตุ่มนะครับ ก็เลยสิเอามาฝากมาต้อนกัน มายามตุ่มพร้อม อยู่ในบ้านอัดคลิปบ่ได้เลยนะครับ FC มื้อนี้ในบ้านแอดวิไลหนึ่ง มีหมอลำซิ่ง และก็บ้านใกล้เรือนเคียงก็ยังฉลองปีใหม่กันอยู่ เสียงเพลงอึกตะคึกคึกโครมกันเลย ก็เลยมาทำคลิปอยู่อ่างเก็บน้ำนะครับ เอา เสียกันเสียเวลาครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางประจำงวดวันที่ 17 ครับ มกราคม 2567 นี่ครับ เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับ เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิง เอามาให้เบิ่งกัน หลักสิบแม่นๆ หวยคนธรรมดานะครับ ก็คือเพิ่นให้มา 456 ครับ งวดที่ผ่านมา 456 หวยคนธรรมดาเพิ่นสิบ่จับคู่ให้นะครับ เป็นหลักสิบล้วนๆ นะครับ หลักสิบล้วนๆ เลยนะครับ งวดนี้ 17 มกราคม 2566 สิได้เป็นตัวใด เฮามาเบิ่งนำกันนี่ครับ เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ 30 เอามาอ้างอิงให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้แอดวิไลนะครับ มานะครับ เขียนสดๆ กัน เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันสดๆ เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งเด้อครับ เดี๋ยวแอดวิไลสิเขียนให้แคปหน้าจอ หวยคนธรรมดานะครับ เฮาก็เบิ่งภาพบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ช่วงแลงๆ นำกัน ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 3 โมงกว่าๆ นะครับ 3 โมงแลงกว่าๆ เพราะว่าหลังจากแอดวิไลนะครับ เอาหวยคนธรรมดามาฝากต้อน FC แล้วนะครับ ทางแอดวิไลก็สิเดินทางไปตลาด จ่ายตลาดสดครับ ไปซื้อของ ไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาให้แม่บ้านนะครับ ครับ ไปจ่ายตลาดนะครับ แม่บ้านแอดวิไลขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ หลังจากอัดคลิปแนวทางตัวเลขหวยคนธรรมดาฝากก็รีบเดินทางกลับนะครับ ไปจ่ายตลาดต่อนะครับ จั่งใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดวิไลนะครับ 17 ครับ 17 นะครับ งวดนี้เป็น 17 มกราคม 2567 ศักราชใหม่กันแล้วนะครับ ให้เอฟซีทางช่องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับ ฉลองปีใหม่ก็ให้มีความสุขนะครับ ครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บเดียว หลักสิบแม่นๆ นะครับ ครับ หลักสิบแม่นๆ งวดนี้เพิ่นได้นะครับ เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นตัวใดนั่น เอฟซีคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งนำกัน 8 9 0 หลักสิบแม่นๆ ครับ เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ครับ เอฟซีก็รอคอยกันหลายนะครับ สำหรับหวยคนธรรมดานะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอกันเลยนะครับ ทางแอดวิไลให้แคปหน้าจอกัน ชัดเจนบ่เนาะครับ เอฟซี เดี๋ยวแอดวิไลตั้งมุมกล้องให้ใหม่นะครับ เอาครับ นี่ครับ หวยคนธรรมดานะครับ หลักสิบแม่นๆ นะครับ 17 มกราคม 2567 ครับ 890 นะครับ งวดนี้ได้ 890 นะครับ งวดที่ผ่านมา 456 มาถึงหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบเลย งวดที่ผ่านมานะครับ แนวทาง 544 นะครับ งวดนี้ 17 มกราคม 2566 โอ้ 67 นะครับ ขออภัย 17 มกราคม 2567 หลักสิบแม่นๆ หวยคนธรรมดา ครับ มา 890 890 นะครับ เอา คุณพ่อคุณแม่ คิดว่าตัวใดเด็ดตัวใดดัง คิดว่าตัวสำนักใดเด็ด เอามาใส่หลักสิบแม่นๆ ของหวยคนธรรมดากันเลย บ่มีพลาดนะครับ เอฟซีเดินยาวมาตลอด เพราะว่าเอฟซีรอคอยกันหลายนะครับ 890 นะครับ ฝากตอนกันย่ำช่วงแลงๆ ครับ ของวันที่ 2 มกราคม 2567 ครับ แอดวิไลนะครับ มายามตุ่ม เอาตัวเลขแนวทางหวยคนธรรมดามาฝากมาตอนกันพร้อม ครับ สุดท้ายนี้ครับ ให้เอฟซีทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สุขๆ หมานๆ ร่ำรวยนะครับ แล้วก็เดินทางมาไปไสมาไสช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพ เฮงๆ รวยๆ กัน ปีใหม่นะครับ ปี 2567 กับแนวทางหวยคนธรรมดา เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ